ในประการต่อไป ต้องยืนยันเหมือนเดิมนะครับ ว่าการชุมนุมของพี่น้องประชาชนของเราทั้งหมดนี้ เรายึดหลักการชุมนุมแบบสันติสงบ ปราศจากอาวุธใช้วิธีอหิงสา เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งหลายก็ต้องปฏิบัติเหมือนประชาชนคือไม่มีอาวุธโดยเด็ดขาดแม้แต่มีดพับเล่มเดียวไม่ให้พกติดตัวโดยเด็ด นะครับ มีปัญหาให้แจ้ง ผู้บัญชาการเหตุการณ์ ทุก ชั่วโมงที่เขามีอยู่แล้วทันที และก็ ให้ปฏิบัติ ต่อทุกคนทุกฝ่าย ด้วยความสุภาพ ด้วยความเรียบร้อยพูดจาสุภาพเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนของเราหรือแม้แต่คนอื่นที่อาจจะตั้งใจมาก่อกวนแต่ว่าพูดจาและปฏิบัติต่อเขาด้วยความสุภาพเพราะเราเป็น อาสาสมัครของกลุ่มพลเมืองดีนะครับต้องสุภาพเรียบร้อย ที่สำคัญก็คือว่า วันพรุ่งนี้จะมีพี่น้องประชาชนมาชุมนุมเป็นล้านคน พวกเราต้องทำงานหนักเป็นพิเศษต้องคอยสอดส่องดูแลเอาใจใส่ ใครเจ็บป่วยใครไม่สบาย นะครับต้อง รีบบริการพาไปที่เต็นท์พยาบาลทั้งหลายที่เรากระจายอยู่ตามจุดต่างๆเพราะฉะนั้นทุกคนต้องทำความรู้จักว่า ตรงนี้จะไปเต็นท์พยาบาลจะพาไปอย่างไรที่เร็วที่สุด ครับนี่ทุกคนต้องรู้เลยไม่ต้องเลิกลักเลิกลักต้องถามกันอีกว่าเต็นท์พยาบาลอยู่ตรงไหน ครับอันนี้ขอให้ดูแลให้ดี และอาจจะต้องขอพึ่ง กำลังของอาสาสมัครทั้งหลาย ตอนที่จะต้องบริการข้าวปลาอาหารสำหรับคนที่นั่งชุมนุมที่อยู่ตรงกลางที่ไม่อยากจะลุกขึ้นครับอันนี้ก็อาจจะต้องขอใช้บริการท่านทั้งหลายเหมือนเดิม ประการสุดท้ายขอให้มั่นใจว่า ทั้งหมดที่เรามาชุมนุมกันอยู่ที่นี่ทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่ในฝ่ายต่างๆพวกเรามีหัวใจดวงเดียวกันคือว่า ครั้งนี้เราทุ่มเทชีวิตจิตใจทำงานเพื่อประเทศชาติเพื่อบ้านเมืองของเราเพื่ออนาคตของลูกหลานของเราเพราะฉะนั้นขอให้ทำหน้าที่นี้ด้วยความภาคภูมิใจ และมั่นใจว่าชัยชนะจะต้องเป็นของเราโดยแน่นอนนะครับขอขอบคุณครับสำหรับความพยายามทุกคน
การอาสาสมัครทั้งหมด ทำความเคารพแกนนำสุเทพ ทั้งหมดแถว ตรง
ขอบคุณนะครับปรบมือให้กับ แกนนำของเราแล้วก็การ์ดอาสาทุกท่านด้วยครับ
การอาสาสมัครทั้งหมด กลับหลัง หัน ต่อไปนี้ ขอให้การอาสาสมัครทั้งหมด ทำความเคารพ พี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมอุดมการณ์ ด้วยการกล่าวคำว่าสวัสดีผมจะนับ1 ถึง 3แล้วก็ปฏิบัติ นับ1นับ2นับ3ปฏิบัติ ขอบคุณครับ การทั้งหมด ขวา หัน เลิกแถว กลับไปสู่พื้นที่ปฏิบัติงานได้ ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ผมขออนุญาตพี่น้อง